วณิพกพยากรณ์ วันศุกร์ที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น ห้า ค่ำเดือน สอง ปีมะโรง คำพยากรณ์ดวงชะตาประจำวัน การงาน วันนี้เหมาะสำหรับการวางแผนและเตรียมตัวสำหรับโครงการใหม่ๆ อาจมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงาน การเงิน การเงินในวันนี้ค่อนข้างมั่นคงแต่ควรระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยเสริมความมั่นคงในระยะยาว ความรัก คนโสดอาจพบคนที่ถูกใจผ่านการทำงาน หรือกิจกรรมสังคม ส่วนคนมีคู่ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกัน สุขภาพ ควรใส่ใจสุขภาพร่างกายและจิตใจการออกกำลังกายและพักผ่อน ให้เพียงพอจะช่วยเสริมพลังงาน สีมงคลประจำวัน สีขาวเสริมโอกาสที่ดี ทิศมงคล ทิศใต้เสริมสร้างการช่วยเหลือและสนับสนุน เวลามงคล หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา คำแนะนำ วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การวางแผนและการสื่อสารที่ดีจะนำมาซึ่งความสำเร็จ คำพยากรณ์ดวงชะตาประจำราศี ราศีเมษ วันนี้คุณอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว อย่ารีบร้อนจนลืมพิจารณาทุกแง่มุม ความสำเร็จมักเกิดจากความรอบคอบ การเงินมีแนวโน้มได้รับโชคลาภจากงานที่ทำด้วยใจรัก สุขภาพควรดูแลเรื่องการพักผ่อน ราศีพฤษภ วันนี้คุณจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาในเรื่องงานหรือการลงทุน แต่ควรตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจ ความรักอาจมีความไม่เข้าใจกันเล็กน้อย ควรสื่อสารกันด้วยความจริงใจ สุขภาพระวังเรื่องความเครียดสะสม ราศีเมถุน คุณจะได้รับข่าวดีจากเพื่อนหรือครอบครัว อาจเป็นวันที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นกิจกรรมใหม่ๆ ความรักสดใสคนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจ การเงินมีเกณฑ์ใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว ราศีกรกฎ วันนี้คุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้าจากภาระงาน หรือความคาดหวังของคนรอบข้าง อย่าลืมหาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อน ความรักมีเรื่องให้เข้าใจผิดเล็กน้อย ควรใช้เวลาในการอธิบาย ราศีสิงห์ วันนี้เป็นวันที่คุณเปล่งประกายอย่างแท้จริง การงานมีแนวโน้มเติบโตและได้รับการยอมรับ การเงินมีเกณฑ์โชคดีเล็กๆจากการเสี่ยงดวง ความรักเต็มไปด้วยความอบอุ่นคนรัก พร้อมสนับสนุนทุกอย่างที่คุณทำ ราศีกันย์ วันนี้คุณอาจรู้สึกต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้น อาจพบกับโอกาสดีๆในเรื่องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเงินควรวางแผนให้รอบคอบ ความรักอาจมีเรื่องต้องปรับตัวเข้าหากัน ราศีตุล การงานมีความราบรื่นเพื่อนร่วมงานให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี การเงินมีเกณฑ์รายจ่ายเกี่ยวกับการดูแลบ้านหรือครอบครัว ความรักมีความมั่นคงแต่ควรแสดงออกถึงความรักให้มากขึ้น ราศีพิจิก วันนี้คุณมีพลังงานบวกเต็มเปี่ยม เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ การเงินอาจมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเกินงบ สุขภาพควรดูแลเรื่องการดื่มน้ำและพักผ่อนให้เพียงพอ ราศีธนู คุณอาจต้องเจอกับการตัดสินใจสำคัญในเรื่องงาน แต่เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง การเงินมีรายรับที่คาดไม่ถึง ความรักอาจมีเรื่องเซอร์ไพรส์จากคนรัก ราศีมังกร วันนี้คุณจะรู้สึกได้รับพลังจากการสนับสนุนของคนรอบข้าง การงานมีความก้าวหน้า การเงินมีเกณฑ์ได้รับของขวัญหรือโบนัส ความรักสดใส คนโสดมีโอกาสเจอคนที่สนใจจากการพบปะสังคม ราศีกุม คุณมีความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจในวันนี้ เหมาะสำหรับการได้เริ่มโครงการใหม่ๆ การเงินมีความสมดุล ความรักควรใส่ใจคนรักให้มากขึ้น เพื่อความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ราศีมีน วันนี้อาจมีเรื่องให้คุณต้องคิดหรือวางแผนระยะยาว การงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในทางที่ดี การเงินควรระวังการใช้จ่ายเกินความจำเป็น ความรักมีความราบรื่น คนรักพร้อมเป็นกำลังใจให้คุณ คำพยากรณ์นี้เป็นเพียงแนวทางในการใช้ชีวิตขอให้มีวันที่สดใส และเต็มไปด้วยความสุข คำคนคำคม วันนี้ รั้งกับรอปริมาณความท้อพอๆกัน ดังนั้นจะทำอะไรก็รีบๆทำเสียตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ขอได้รับความขอบคุณจาก วณิพกพยากรณ์ โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สวัสดีครับ